สวัสดีครับ FC แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวอน 99 ก็จะพา FC ทุกๆท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาพารวย กับพระอาจารย์ปริศนา เลขล่างเด็ดๆคู่เดียวนะครับ เข้ามาแล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้นนทิยาพารวยได้แบ่งปันมาให้กับผมเองจัดทำลงคลิป YouTube เพื่อจะให้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังได้เห็นนำกันนะครับ ว่าสิเป็นยังไงก็ตามผมมาไปฟังนำกันนะครับ
เลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของพระอาจารย์ปริศนานะคะ งวดที่ผ่านมานี่คลิปแรกพระอาจารย์ปริศนาเพิ่นให้แบบนี้นะคะ เพิ่นให้ 62 นะคะ เป็นตัวเน้น ตัวกันคือ 92 นะคะ แล้วก็เน้น 2 ล่างนะคะ แล้วโค้งสุดท้ายเพิ่นฟันธงให้มาด่วนฟ้าขาดเลยนะคะ เพิ่นให้ 62 หางเดียว จัดลอตเตอรี่ไปเกือบ 50 ใบนะคะ เลขออก 65 ล่างนะคะ งวดนี้พระอาจารย์เพิ่นให้ไปแล้วคลิปหนึ่งนะคะ นนทิยาเอาไปลงช่องนนทิยา 59 นะคะ แล้วพระอาจารย์เพิ่นโทรมาใหม่นะคะ งวดมื้อนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นให้เลขผิดนะคะ เป็นเลขดับนะคะ รู้สึกว่าคลิปนั้นจะเป็นเลข 57 หรือ 75 นะคะ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นบอกเพิ่นฟันธงให้หางเดียวเป็นคลิปโค้งสุดท้ายนะคะ ล่างอย่างเดียว เน้นๆ หางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพระอาจารย์ปริศนางวดวันที่ 16 พฤษภา 2566 นะคะ พระอาจารย์กราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
พระอาจารย์ คลิปแรกนนทิยาเอาไปลงช่องนนทิยา 59 ปล่อยไปแล้วเด้อค่ะ คลิปแรกที่พระอาจารย์ให้สัมภาษณ์ ฮัลโหล พระอาจารย์ได้ยินอยู่ปะคะ
พระอาจารย์กังวลใจไหม เพราะว่าให้ถืกเลขดับไปไหม
ว่าเป็นหยังคะ
ให้ถืกเลขอะ อันมันเลขกัน เลข 5 นะ มันเป็นถืกเลขดับ พระอาจารย์บ่ได้เบิ่งซะแล้ว
ค่ะ
บัดมาเบิ่งแล้วมา โอ้ย ตาย มันเป็นถืกเลขดับเนาะ บัดนี้เนาะ ว่า แต่ว่าก็ย้านมันดับบ่อยู่ เพราะว่ามันเด่นแฮงโพด บัดนี้คันมันดับ พระอาจารย์ก็เลยว่า คันเลข 5 ดับอยู่นะ เอา 9 ใส่แทน
เอาเก้าใส่ละเก้าใส่หลักสิบบ่ค่ะ
เก้า แมนเอาเก้าเก็บตัวเดียวเลย
เป็น
เก้าเก็บเพราะว่าเก็บนั่นบ่หนีหรอกเก็บนั่นจังไดก็บ่หนี
ถ้าวิ่ง
บ่รู้แท้
ถ้าวิ่งล่างนี่ให้วิ่งตัวใดคะพระอาจารย์
วิ่งเก็บตัวเดียว
วิ่งเจ็ดล่างบ่ค่ะ
แมนวิ่งเจ็ดล่างตัวเดียว ให้เอาเก้าใส่เพราะว่ากังวลใจเพราะว่าหามันไปดับ หามันดับบ่ได้เบิ่งที่แรกบ่ได้เบิ่ง บาดนี้คันหาดับนี่เอาเก้าใส่
ถ้า เจ็ดนี่จะเป็นเจ็ดนี่
มันมี
ค่ะเจ็ดนี่เป็นเจ็ดท้ายบ่ค่ะ
แมนเจ็ดอยู่ได้ ถ้าผู้ใดเสียกลับก็ได้ แต่ว่าพระอาจารย์ว่าเจ็ดมันอยู่หลักหน่วยเพราะว่า พระอาจารย์เอาเลขสูตรหลักหน่วยเลขคู่คี่นะ มาตั้งเพราะมันเป็นเลขห้าโต แต่มันซ้อนกันอยู่แปดสูตรเลขอันเลขอันคู่คี่นะ มันแปดสูตรแต่ละสูตรก็คือกันหรอกแต่ว่าเลขมันมาลงสูตรเดียวกันเบิด มาลงตัวเดียวกันเบิดแล้วบัดนี้เลยเอาเลขเด่น เลขเด่นมันมีอยู่สองตัวคือหกกับเจ็ด แล้วถ้ามันเป็นเลขคี่นะมันว่ามีหกมันเป็นเลขเจ็ดอาจารย์ก็เลยเอาเจ็ดไว้ท้ายอย่างเดียวเจ็ดนี่ตัวเดียว มาในเลขหลักสิบมันอาจารย์มั่นใจว่าเป็นหาเพราะบัดมาเบิ่งว่ามันไป ถือเลขดับ
ค่ะ
ถือเลขดับบัดนี้เอาเลยเอาเก้าใส่ เอาเก้าใส่แทนเก้าตัวเดียว
ถ้าหลักสิบเนี่ยเป็นเก้า
เก้า เก้า แมนเก้าเจ็ดตัวเดียว
ใส่97หางเดียว
แมน
ล่าง97หางเดียวบ่ต้องกลับเลยแม่นบ่ค่ะพระอาจารย์
บ่ต้องกลับเลยบ่ต้องกลับ
อันนี้ คลิปนี้นนทิยาลงเป็นคลิปโค้งสุดท้าย
แมนแมน
เพราะว่าคลิปแรกปล่อยไปแล้ว คลิปนี้เป็นโค้งสุดท้าย
ปล่อยไปแล้ว อันนนทิยาก็บอก FC ว่า อันคันผู้ใดมักก็เอา ไว้เบาๆ57น่ะเอาไว้เบาๆ แต่ว่าให้มันหนักโต97แทนเพราะว่าโต57น่ะมันไปถือเลขดับดับแต่เลข5ได้เลข7บ่ดับ
เป็นล่างอย่างเดียว งวดที่ผ่านมานี่
แม่น ล่างอย่างเดียว
งวดที่ผ่านมานี่ก็62หลักหกก็แน่นอนอยู่ออก65ก็บ่เป็นหยังค่ะ
อัน พระอาจารย์ ไล่ว่าทัวซะแล้วโอ้ยนนทิยาพระอาจารย์แบบเจ็บหนักอยู่คือกัน62ไล่บ่ทัววันนี้ไล่จะเปิดกุเล็บนี่ไล่
บ่ค่ะ
แต่ว่าบัด แรกว่าได้ไล่เด็กดับแล้ว
ตรงกันหมดเลยแม่นบ่ค่ะพระอาจารย์
ตรง เจ็ดนี่จังไรกับบ่หนีแต่ว่าหลักสิบนี่ พระอาจารย์ว่าขันมันบ่เป็นหาก็เป็นเก้า มันมีสองตัว บานี้พระอาจารย์มักหามันไปไล่เลขดับมันไปถือหา มันก็เลยเหลือเก้าตัวเดียว
สรุปว่าโค้งสุดท้ายนี่คือฟันธงให้เป็น97แม่นบ่คะพระอาจารย์
แม่น97ตัวเดียว ตัวอื่นบ่มีหรอกตัวอื่น แต่ว่าพระอาจารย์ฝัน3คืนว่า
ค่ะ
ฝันมันเกี่ยวกับสองตลอดนวดสองสีมาบนหรือสีมาล่างก็บ่จักแต่ว่ามันมีสองแต่ว่าในสูตรนั้นมันก็มีอยู่เด้แต่ว่าพระอาจารย์บ่มักเพราะว่ามันมาไล่ตัดแล้วมันเลขหลักสิบนั่นพระอาจารย์ จากสี่โตมาเหลือสามโต มาตัดเหลือสองโตเหลือสามโตนั่นคือ3 5 9 3บ่น่าสิมา มันก็เลยเหลือเก้าตัวเดียวห้าที่ดับไปแล้ว เหลือเก้าตัวเดียว มันเป็นอาจจะเป็นไปตามสูตรอะลงต่ำต่ำต่ำแล้วก็มาขึ้นสูงแล้วยังจังสิลง
ค่ะการสรุปว่าโค้งสุดท้ายพระอาจารย์ก็ยืนยันว่าเน้นหางเดียวคือ97ฟันธงให้97 7นี่อยู่ท้ายเก้านี่อยู่หลักสิบถ้าผู้ใดซื้อนี่คือบ่ต้องกลับเลยบ่ค่ะพระอาจารย์
แม่น บ่ต้องกลับเลย
ค่ะ
ตัวนี้บ่ต้องกลับเลย สูตรนี้บ่ต้องกลับ เพราะว่ามันเด่นแล้ว
ค่ะกราบขอบคุณพระอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ก็ขอให้ FC โชคดีกับแนวทางของพระอาจารย์นะคะกราบขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพรจ้า
คันจะย้ำให้นะคะ คลิปนี้เป็นล่างอย่างเดียวเป็นโค้งสุดท้ายนะคะเพิ่นก็ให้หางเดียวนะคะ เน้นอยู่ที่97นะคะก็ยังยืนยันว่าบ่ต้องกลับเป็นล่างอย่างเดียวนะคะ ฟันธงให้หางเดียวคือ97นะคะงวดที่แล้วนี่คลิปโค้งสุดท้ายถ้านนทิยาจำบ่ผิดนะคะ โค้งสุดท้ายนี่เป็น62หางเดียวนะคะเพิ่นมาแบบด่วนๆด่วนแบบฝากขาดคือ62หางเดียวแล้วเพิ่นก็จัดลอตเตอรี่ไปเป็น20-30ใบนะคะ คือ62ผลปรากฏว่าเลขออก65นะคะ แต่ว่าหลักสิบเพิ่นก็บ่หลุดนะคะ ของพระอาจารย์หลักเลขเพิ่นก็บ่หลายคู่ให้แค่คู่เดียวนะคะนนทิยาคิดว่าเป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ บางคนก็อยากให้นนทิยาตามให้เพราะว่าเลขหลักเพิ่นบ่หลุดเลย แล้วก็เป็นล่างอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ก็ขอให้ FC โชคดีกับแนวทางของพระอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะ
ก็หวังว่า FC ทุกท่านก็คงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ ที่นนทยาพารวยได้สรุปลงแล้วนะครับ เลขพระอาจารย์ปริศนา เลขล่างถล่มโลกนะครับ ล่างหางเดียวโค้งสุดท้าย 16 พฤษภาคม 66 นะครับ มีตัวเดียวนะครับ 97 ห้ามกลับ ล่างอย่างเดียวนะครับ วิ่ง 7 ล่างนะครับ ไม่ต้องกลับนะครับ ก็หวังว่าเอฟซีทุกท่าน และท่านผู้ชมทุกท่านก็คงเห็นแล้วนะครับ เลขถล่มโลกของพระอาจารย์ปริศนานะครับ 97 ตัวเดียวนะครับ ล่างอย่างเดียวนะครับ ครับ ก็ในท้ายที่สุดนี่ก็ขอให้เอฟซีทุกท่านนะครับ จงมีโชคมีลาภครับ เลขพระอาจารย์ปริศนานะครับ โดยทั่วถึงกันนะครับ สวัสดีครับ